เรามาดูการเปิดเกมหมากฮอสนะครับ ก็จะมีรูปที่นิยมที่ใช้ในการเปิดเกมคือหมากมาตรฐาน กับอีกหมากหนึ่งที่ใช้ฝึกนะครับ ที่นิยมใช้ฝึกกันก็คือหมากรูปสามตัวเรียงนะครับ มาดูกันนะครับ การเปิดเกมที่ดีก็คือการวางแผนการเล่นที่ดีนะครับ มาดูว่าเดินยังไงนะครับ มาตรฐานตัวแรกเลยจะขึ้นจาก ยี่สิบห้า ไปที่ ยี่สิบสอง เรียกว่ามาตรฐานเดินก่อนนะครับ สามตัวเรียงก็จะเปิดไปที่ แปด ไปที่ สิบเอ็ด นะครับ มาตรฐานจะเน้นยึดตรงกลางครับ ยี่สิบสอง ไป สิบแปด นะครับ สามตัวเรียงก็จะเปิด กองหนุนมานะครับ สี่ไปแปด มาตรฐานก็จะขึ้นกองหนุนไปเหมือนกันครับ ยี่สิบเก้า ไป ยี่สิบห้า นะครับ จากนั้นสามตัวเรียงก็จะมีกำลังเสริมไปตรงกลางนะครับ หกไปสิบ นะครับ มาตรฐานก็ส่งกองหนุน ไปที่ ยี่สิบห้า ไป ยี่สิบสอง นะครับ สามตัวเรียงก็จะขึ้นไป ห้า ไป เก้า นะครับ แล้วมาตรฐานก็จะขึ้นจาก ยี่สิบหก ไป ยี่สิบสาม นะครับ ก็จะเป็นรูปอย่างนี้นะครับ สามตัวเรียงก็จะเข้ากลางนะครับ ยึดกลาง สิบ ไป สิบห้า เหมือนกันนะครับ